คนไม่รู้ก็มีอาจารย์ก็เรื่องของมึงไงมึงไม่อยากรู้มึงก็ไม่ต้องรู้ก็แค่นั้นเอง คนเขารู้กันเยอะแยะมึงไม่รู้ก็เรื่องของมึงกูไม่จำเป็นต้องบอก กูอยากบอกกูจะบอกกูไม่อยากบอกกูไม่บอกเพราะเขารู้กันหมดแล้วแล้วกูก็ประกาศไปหลายรอบแล้วกูไม่จำเป็นต้องมานั่งรีวิวซ้ำให้มึง มึงมีความสำคัญอะไร จะบวชไม่บวชมาอยู่ที่กูไม่ได้เกี่ยวกับใคร ไม่มีใครมีสิทธิ์สารแหน่เรื่องการบวชของกูได้ถ้ากูจะบวชกูจะบวชกูไม่บวชก็คือไม่บวชจบ แล้วกูก็ประกาศทุกอย่างชัดเจนหมดแล้วไปหาฟังเอาเองกูประกาศทุกที่ ประกาศเสียงดังจะตายหอกตายห่าแต่ไปนั่งหลบหูหลับตาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ อาจารย์ครับไปช่วยลูกศิษย์หน่อยค่ะโดนลุมอยู่ช่องนโมช่องนโมคือช่องอะไรอ่ะ
ไม่
ไปโดนลุมเรื่องอะไร
ช่องที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ช่องที่เขาตั้งขึ้นมาเพื่อ วิจารณ์อาจารย์นี่แหละครับ
อ๋อช่องที่ตั้งขึ้นมาเพื่อด่ากู
อ่า
อ๋อแล้วใครโดนลุมลูกศิษย์กูสมควรสมน้ำหน้า
อืม
ไปสารแหน่เขาทำไมกูไม่ช่วยกูจะด่าซ้ำด้วยกูสั่งแล้วกูสอนแล้วว่าอย่าไปด่าชาวบ้านอย่าไปยุ่งวุ่นวายคนอื่น ไปด่าแทนกูไม่ใช่ลูกศิษย์กู ไม่ต้องมาสารแหน่กูพูดไม่รู้จะพูดยังไงว่าไม่ต้องไปบริโภคร่วมให้เลื่อนผ่านไปมึงด่ากันไปเถียงกับเขาไปเถียงทำไม กูยังไม่ไปเลยมึงเป็นใครไปเถียงแทนกู ปัญญาอ่อนกูจะด่ามึงซ้ำด้วยซ้ำไม่ใช่ไปช่วย กูเตือนไม่รู้จะเตือนยังไงว่าอย่าไปยุ่งวุ่นวายกับชาวบ้านเขาใครจะด่ากูปล่อยให้มันด่าไปมันด่ากูเข้าเหรอทุกวันเนี้ย มึงแหกตาดูกูยังนั่งลอยหน้าลอยตานั่งด่าอยู่ทุกวันใครด่ากูเข้าบ้างมึงดูกูสิ แล้วมึงมาเดือดเนื้อร้อนใจอะไร กูพูดไม่รู้จะพูดยังไงว่าใครด่ากูปล่อยมันด่าไปเลยมันจะด่าสาเสียเทศให้มันด่าไปไม่มีพวกมึงเข้าไปคุยกับมันใครจะดูมัน มึงน่ะมันปัญญาอ่อนไปนั่งดูมันไปนั่งฟังมันไปนั่งด่ามันคนเลยขึ้นนะนะ ก็คนที่เข้าไปดูช่องมันมีตาแดงดูกันอยู่กับพวกมึงนี่แหละเข้าไปดู ไปดูมันทำไม มึงไปดูก็เท่ากับไปเพิ่มยอดไลค์ยอดแชร์ยอดคนดู ให้กับมัน มึงแหกตาดูแต่ละช่องแต่ละช่องเมื่อกูเลิกพูดถึงชื่อมันเนี่ยมีใครสนใจมันที่ไหนกูเลยไม่เคยพูดชื่อมันอีกเลยอีแต่ละช่อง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 ที่ด่ากูทุกช่องกูเลิกพูดปุ๊บไม่มีใครไปให้ค่าความสำคัญมันเลย แล้วมึงก็ยังไปให้เขาไปให้ค่าให้ความสำคัญมันอยู่ได้ แค่มึงไม่ไปยุ่งกับมันไม่ไปพูดถึงมันก็ไม่มีใครสนใจมาแล้วมึงดูแต่ละช่องแต่ละช่องสิเน่าหมดแล้วนะ นั่งด่ากันเองแล้วมีแต่พวกมันกันเองที่เกลียดกูนั่งฟังกัน แต่นี่พวกมึงเล่นเข้าไป ยุ่งวุ่นวายกับมันแล้วเมื่อไหร่มันจะยุติบทบาทได้มึงต้องหยุดตัวเองให้ได้ก่อน อย่าไปสนใจ มันอยากจะจัดกลุ่มด่าใครปล่อยมันด่าไปเลย เพราะฉะนั้นถ้ามึงไปโดนด่ามาอย่ามาให้กูช่วยสมน้ำหน้ากูจะสมน้ำหน้ากูจะด่ามึงซ้ำด้วย โง่ดีนัก มึงมีความรู้มากพอในการไปด่าเขาเหรอมึงมีความรู้มากพอในการไปเถียงเขาเหรอ มึงเก่งมาจากไหน มึงเอาตัวเองรอดแล้วเหรอ ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้เหรอมีสติสัมปชัญญะในการควบคุมตัวเองได้หรือยัง มึงสามารถไปวิพากษ์วิจารณ์เขาไปเถียงเขาโดยที่มึงไม่มีอารมณ์โทสะทำได้ไหม ไม่มีอาฆาตพยาบาทมากแล้วในใจทำได้ไหม ทำไม่ได้ทำไม่ได้แล้วมึงมีหน้าอะไรไปเถียงเขา กลับไปอบรมสมบังสั่งสอนตัวเองกลับไปอบรมตัวเองกลับไปทำตัวเองนู่นไม่ใช่ไปวุ่นวายกับชาวบ้านเขาเลื่อนผ่านอย่างเดียวไม่ต้องไปสนใจเขาด่ามึงไม่ต้องสนใจมึงแค่ไม่ฟังก็จบมึงไม่ฟังมึงก็ไม่ต้องรับรู้กับอะไรนี่มึงไปฟังมึงก็รับรู้รับรู้มึงก็อดไม่ได้มึงก็ขึ้นไปคุยกับเขา เออ สติตั้งมั่นหน่อยมึงจะไปยุ่งกับคนอื่นทำไม คนดูมันไม่กี่คนมึงเอาตัวมันออกมามันมีคนดูอยู่สี่สิบคนมันก็เหลือสามสิบเก้าคน มึงออกมาอีกมันก็เหลือสามสิบแปดคนมึงออกมาอีกมันก็เหลือสามสิบเจ็ดคนมึงออกมาหมดเลยมันก็ไม่เหลือสักคนหนึ่งมึงจะไปนั่งฟังมันทำไม คนดูมันมันมีคนดูก็เพราะมึงนั่นแหละไปนั่งดูมันอยู่ได้ ปัญญาอ่อนสิ้นดี ไปนั่งคอมเมนต์ไปนั่งเถียงไปนั่งอะไรกันเพ้อเจ้อกูนี่เลิกดูไอ้พวกนี้มานานมากแล้วเมื่อกูกูไปให้ค่ามันกูนี่พลาดไปนิดเดียวคือกูไปพูดถึงพวกมัน โอ้โหคนเข้าไปทาไปดูกันเต็มเลยทีนี้ยอดไลค์ยอดแชร์มากันเต็มอ๋อมันมาเพราะกูไปพูดถึงมันนี่เองกูก็ว่าทำไมคนรู้จักเยอะจังวะอ๋อเป็นเพราะกู ไปพูดถึงมัน ไม่แปลกเลยล่ะทำไมมีคนมาดูเยอะจัง พอเวลากูเลิกพูดปุ๊บทีนี้แหละเหลือคนคอมเมนต์อยู่ห้าคนหกคนคนคนกดไลค์อยู่ยี่สิบสามสิบคนไม่เกินร้อยคน อีพวกนั้นมันพวกไร้ค่าไร้ค่าไร้ความสามารถ ขนาดมันดั้งกาด่ากูทุกวันมันยังไม่มีปัญญาทำให้คนดูมันได้เลยมึงเอาอย่างนี้ละกัน พยายามจะเกาะกูฉ่ำแต่ก็ทำไม่ได้ไม่มีปัญญาเพราะกูไม่พูดถึงมันถ้ากูพูดถึงมันน่ะค่ามันจะเกิดถ้ากูไม่พูดถึงมันน่ะค่ามันจะตก เพราะฉะนั้นพวกมึงอย่าไปพูดถึงมันอย่าไปนั่งดูมันอย่าไปสนใจมันเดี๋ยวค่ามันก็ตกไปเองไม่มีคนฟังมันมันจะด่าใครด่าลม ด่าใครก็ไม่รู้กูก็ไม่รับไงมันจะด่ากูด่าไปเถอะมันทำอะไรกูได้ใครจะด่ามึงมันด่าลม มึงจะไปสนใจคำด่าทำไม มันทำอะไรมึงได้กูถามแค่เนี้ย มันทำอะไรมึงไม่ได้มันด่ามึงยังทำไม่ได้เลยมันด่ามึงต่อหน้ามึงยังทำไม่ได้ด้วยซ้ำ มึงจะไปกลัวอะไรไม่กูไม่เห็นมีใครกล้ามาด่ากูต่อหน้าสักคนดีแต่ไปนั่งด่าลับหลังไหนอะใครมาช่องกูไม่เห็นมีใครกล้ามาสักคน มาสิ ไม่เห็นมีใครมีปัญญาลงสักคนไม่เห็นมีใครมีปัญญามาสักคนไม่เห็นมีใครมาจ้ามากล้าเจอหน้ากูสักคนเลยดีจะเอากูไปด่าลับหลัง ไม่เห็นมีมา ให้มันกล้าๆหน่อยสิ มึงจะไปสนใจอะไรกับมันมันด่าไปมันด่าไม่เข้าอ่ะกูไม่เคยรู้สึกเลยใครด่ากูกูเฉยมากเลยด่าไปเถอะ ไปนั่งดูมันก็อยู่ได้ ทุจริตสอบบาปไหมก็ต้องบาปสิ ลงคลิปด่าอาจารย์ต้องติดแท็กคนตื่นธรรม มันติดแท็กเต็มไปหมดกูเห็นติดแท็กโอ้โหยาวจะไทยเถือก ยาวจากกรุงเทพมาชัยนาทแต่บรรทัดที่มันติดแท็กกันอะ หาแสงไงคนไม่ติดตามแล้วไงกูละสงสลดสลดสังเวชเหลือเกิน แฮชแท็กเยอะมาก โอ้โหแฮชแท็กตั้งแต่นรกไปยันสวรรค์นู่นน่ะ แฮชแท็กยาวไปไหนต่อไหนก็ไม่รู้ก็ยังไม่มีคนสนใจ สมน้ำหน้า อยากจะเกาะกูแต่ดังไม่ได้ และมีอีกตัวหนึ่งนะชอบเอากูไปด่าแล้วไม่ได้รู้ข้อมูลจริงเลยพยายามพูดว่าองค์กรนั้นต้องออกมารับผิดชอบเอาภาษีประชาชนเป็นทางที่ผิดเอามาจ้างกูเอามาจ่ายเงินให้กูเอามาบริจาคให้กูเสียภาษีประชาชนเอาคนแบบกูไปบริจาคไม่มีความรู้ความสามารถไม่มีใบ cert อะไรประกันการันตีปล่อยให้ไปสอนคนในองค์กรได้ยังไงปล่อยให้ไปสอนไปไปสอนในศาลได้ยังไง แล้วเขาจะเอาใครไปให้เอามึงไปเหรอสภาพอย่างมึงเนี่ยนะ ดูสภาพตัวเองด้วยจ้าดูหนังหน้าตัวเองก่อนเดินไปส่องกระจก แล้วมึงพิจารณาตัวเอง ว่ามึงเนี่ยสมควรแก่การที่จะไปบรรยายตามองค์กรต่างๆไหมกลับไปดูสภาพตัวเองก่อน สภาพมึงได้หรือเปล่าความรู้มึงมีไหมในหัวสมองมึง ดีแต่วิพากษ์วิจารณ์ชาวบ้านแต่ความรู้ความสามารถไม่มี แล้วก็เลิกใช้วาทกรรมสักทีมันเป็นกระแสเขาก็เลยเอาอีกคนเป็นกระแสไปความเป็นจริงมันไม่มีความรู้หรอก ถ้ากูไม่มีความรู้กูจะมีกระแสได้ยังไง แสดงว่ากูมีความรู้ในเรื่องของการมีกระแสกูจึงมีกระแสขึ้นมาได้และกูก็มีความรู้ความสามารถในที่ต่างๆเขาเห็นประสบการณ์จากการที่กูไปบรรยายธรรมมาเขาเลยเชิญกูไปบรรยาย แล้วก็มีหน้ามาด่ากูอีกนะบอกอะไรนะบอกว่ากูเนี่ยก็เลยนะเขาไม่ได้มีแอดมินอะไรเยอะแยะไม่ได้มี organizer ในการไปติดต่อคนอื่นให้คนอื่นเนี่ยมาติดต่อกูคือเหมือนกับมามาว่ามันด่ากูว่ากูเนี่ยมี organizer ในการเข้าไปติดต่อตามองค์กรต่างๆเพื่อให้องค์กรต่างๆเนี่ยเชิญกูไปบรรยาย ขอโทษนะจ๊ะ ที่กูไปทุกที่กูไม่เคยสาระแนขอให้เขาเชิญกูไป มีแต่เขามาเชิญกูให้กูไปบรรยาย ตั้งใจฟังใหม่นะจ๊ะกูไม่เคยสาระแนไปหน่วยงานใดหรือองค์กรใดให้กูไปบรรยาย มีแต่เขาติดต่อมาขอให้กูไปบรรยายให้ ก่อนจะพูดอะไรก่อนจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรรู้ให้จริงก่อนจะไม่งั้นจะดูอะไรรู้ไหมดูโง่ แต่กูไม่รับมึงเข้าด้อมทุยนะเพราะมึงเง่อเกินโง่เกินไปเง่อโง่เกินกว่าจะสอนได้ดังนั้นกูจะไม่รับมึงเข้าด้อม ตอนแรกกูก็ตั้งใจจะรับมึงเข้าด้อมนะแต่กูสลดสังเวชกับความโง่ของมึงเหลือเกินกูเลยไม่รับ กูเห็นแต่ละคนเนี่ยเอากูไปด่านะไม่ได้รู้จริงอะไรสักอย่างหนึ่งค่อนแขวะเก่ง แต่ไม่รู้ มึงไปติดต่อทุกหน่วยงานไม่มีกูติดต่อไปหาไปถามได้เลยทุกที่ล้วนแล้วแต่มีจดหมายเทียบเชิญมาขอเชิญกูไปทั้งสิ้น ไปติดต่อทุกที่ได้เลยเดี๋ยวกูจะ list รายการลงมาเลยมีใครบ้างแล้วมึงโทรไปถามเขาว่ากูเนี่ยเป็นคนขอเข้าไปบรรยายหรือเขาเป็นคนติดต่อมาขอให้กูไปบรรยายไปถามได้เลย ไม่เห สันขวานนี่ ไม่รู้จริงแต่โอ้อวดตัวเองเหลือเกิน สารแหน่เก่งนักรู้ไม่จริงแต่ค่อนแขวะเก่ง ไปรู้ให้มันจริงก่อนนะ แล้วค่อยมาด่ากูถ้าด่ากูด้วยคำจริงเนี่ยกูจะไม่ว่าเลยนี่ด่าอะไรแต่ละอย่างแต่ละอย่างไม่ได้จริงสักอย่าง อิจฉากูละสิทำไม่ได้ไงพยายามจะด่าพยายามจะค่อนแขวะพยายามจะวิพากษ์วิจารณ์พยายามจะแสดงความเห็นทุกอย่างแล้วแต่ก็ไม่มีใครเอาแสงมาส่อง ไม่มีใครเอาไมค์มาจ่อปากไม่มีใครเอากล้องมาถ่าย อิจฉากูไงพยายามวิพากษ์วิจารณ์ทุกอย่างที่วิพากษ์วิจารณ์ได้กะว่าจะมีใครมาขอความเห็นเปล่าไม่มีจ้า ก็มึงมันไม่เก่งมึงมันไม่มึงไม่ฉลาดมึงมันโง่ ใครก็จะมาเอาแสงมาเอาไมค์จ่อปากมึงล่ะ มีแต่คนจะเอากระโถนมาจ่อปากมึงก็ตีปากมึงอันดับแรกวิพากษ์วิจารณ์ในสิ่งที่ไม่เป็นจริง แม่ สันดาน
ผมขอยืมหน่อยนะ
อาจารย์โกรธเขาเหรอครับกูไม่โกรธหรอกกูด่า โกรธกับด่ามันคนละเรื่องโกรธไม่ต้องด่าก็ได้แต่กูด่าโดยไม่โกรธได้ทำไมล่ะกูจะด่า กูด่าแต่กูไม่โกรธอ่ะมึงเคยเห็นหรือเปล่า ด่าคนอื่นมันไม่ดังไงด่ากูมันดังไงประเด็นน่ะ ก็เลยด่ากูกันใหญ่เลยทีนี้ยกขโยงมาด่ากันขอโทษนะถ้ากูไม่พูดถึงมึงก็ไม่มีใครฟังมึงจ้า คิดใหม่เนาะถ้ากูไม่พูดถึงมึงก็ไม่มีใครฟังพวกมึง ดังนั้นกูจะด่าลอยๆอย่างนี้แหละกูไม่เอ่ยชื่อกูไม่เอ่ยช่องเพราะถ้ากูเอ่ยเดี๋ยวคนไปดูมึง กูไม่เอ่ย กูเห็นมีคนดูอยู่สามคน จะใช้คำว่าคนได้หรือเปล่าไม่รู้กูว่าคนคงเปิดโทรศัพท์ทิ้งไว้แล้วเลื่อนไปเจอช่องมึงแล้วหมาคงเดินมาเห็นแล้วก็กดไลค์ให้มึงกูว่า คงจะเป็นไอ้ตูบโกลเด้นสักตัวหนึ่งเอาตีนไปเหยียบโทรศัพท์กดไลค์ กูว่าตีนหมาคงไปโดน มันก็เลยมียอดไลค์ขึ้นมามียอดชมขึ้นมาหมามันคงเคลียร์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 โทรศัพท์เล่นน่ะแล้วก็เลื่อนไปเจอคลิปมึงพอดีประเด็นน่ะนะ แล้วตีนก็ไปโดนกดกดถูกใจไงแต่คอมเมนต์ไม่ได้ไงประเด็นน่ะ แล้วก็มียอดวิวขึ้นมามึงก็ดีใจว่ามีคนดูเปล่าหมาหมาโกลเด้น คงจะเป็นโกลเด้นใครสักคนอาจจะเป็นจุ๊เหม่งก็ได้นะ อาจจะเป็นอีหมีก็ได้ไม่แน่อาจจะเป็นแมวไอ้นี่นะแมวอะไรนะแมวที่แมวอะไรนะแมวหลวงตาคนนั้นอะ แมวหลวงตาพุทธวจนะแมวชื่ออะไรวะ เออแมวจีวรก็ได้ หลวงตาท่านอาจจะเปิดพุทธวจนะให้แมวจีวรดูอยู่ไง แล้วแมวจีวรเอาจะเอาตีนไปเขี่ยเขี่ยเขี่ยเลื่อนไปเจอไอ้นี่ไงกำลังด่ากูพอดี แมวจีวรมันฟังไม่รู้เรื่องไงมันจะเอาตีนเขี่ยหลบต่อไปแต่เราไปกดไลค์แทนไปกดแชร์แทนอย่างเงี้ย ตีนหมาตีนแมวเท่านั้นกูเชื่อได้ ไอ้ที่ดูกันยังไม่ใช่คนหรอก หมากับแมวที่อยู่ตามบ้านคนกูจะบอก
หรือไม่ก็มีสามไอดีครับอาจารย์ มีสามเครื่องเปิดช่วยกันดู
เออกูว่าโทรศัพท์ตัวเองดูยอดวิวที่เกิดขึ้นกูว่าโทรศัพท์ตัวเองอะไรเป็นคนรีวิวเองเป็นคนดูเองน่าสงสารเนาะ ไม่มีใครจะดูปั่นไลค์ตัวเองขอยืมโทรศัพท์เพื่อนกดไลค์ขอยืมโทรศัพท์ข้างบ้านกดแชร์ ขอยืมโทรศัพท์โคตรเง่าสกลาตัวตัวเองมาคอมเมนต์โอ้ยสลดสังเวชเนาะ ทำได้แค่นั้น หาได้แค่นี้ไงหาได้มากกว่านี้ไม่ได้แล้ว และยอดไลค์ยอดไลค์ยอดแชร์กูเยอะก็เริ่มโบยกูโอ้ยทีมงานมาเท่านั้นแอดมินมันเยอะ แอดมินมันเยอะมันก็ต้องทำได้แหละมันจ่ายเงินเท่าไหร่ล่ะเดือนเดือนนึงมันหมดเท่าไหร่กับการจ่ายเงินเดือนแอดมิน มันจ่ายเงินเดือนแอดมินแอดมินมันมีเกือบร้อยคนมันจ่ายเงินเดือนให้ทุกคนมากดไลค์กดแชร์ แล้วมึงจะไม่ให้กูพูดว่าอิจฉาได้ยังไงคนพูดค่อนแขวะชาวบ้านแบบนี้ไม่ใช่สันดานอิจฉาแล้วจะเรียกว่าอะไร ถ้ามันด่ากูแบบตรงไปตรงมาไม่ค่อนแขวะกูกูจะไม่ไม่ด่ามันว่าอิจฉาแต่นี่มันค่อนแขวะกูกูเลยบอกว่ามันอิจฉา มันลิษยา มันมัจฉริยะ กูจะบอกให้ แหม ช่างกล้า กูละสงสารมึงจริงๆ น่าสงสาร ชีวิตติดรีวิว แต่คำรีวิวนั้นกลับไม่มีคนฟังน่าสงสารมาก สงสารมึงว่า ให้กูสอนวิธีการทำคอนเทนต์ให้ไหมกูทำคอนเทนต์เก่งนะไม่งั้นกูไม่ดังแบบทุกวันนี้ได้หรอกมึงชอบด่ากูว่ากูทำคอนเทนต์เก่งแต่ไม่มีความรู้ใช่ไหมล่ะเอาแต่กระแส มึงเอากระแสหน่อยไหมล่ะจะได้มีคนฟังมึงบ้าง เพราะสิ่งที่มึงวิพากษ์วิจารณ์ไปแต่ไม่มีใครฟังจะเกิดประโยชน์อะไรกูทำให้มึงเกิดประโยชน์ได้นะ เอาไหมล่ะ ทำได้ยินดี เห็นใจจังเลยอ่ะสงสารอ่ะ ทำยังไงดีอ่ะ มีแก้วไหมกูจะกรวดน้ำให้มันหน่อย กูกรวดน้ำบทยาวให้เลยนะ เอาไหมล่ะเดี๋ยวกูกรวดน้ำบทยาวๆให้ เอาหรือเปล่ามีน้ำขวดเล็กไหมกูกรวดเลยกูไม่พูดเล่นกูพูดจริง
อาจารย์ครับแก้ว
เอาน้ำขวด
นี่แก้ว
เออแก้วมา
น้ำไม่มี
เอานี้
เออน้ำเหลือก็ได้มานี่กูอเมซอนกูกรวดน้ำให้มึงมานี่
ไม่ขวดน้ำผมเนี่ยอาจารย์
นี่กูกรวดน้ำให้เอาแบบสั้นหรือแบบยาว เอาแบบสั้นก่อนอีทางเมยตินางโหตุสุกิตาโหตุยาตโย ขอให้ญาติทั้งหลายของเธอจะมีความสุขให้คนฟังทองเทนดาคุณทุกคนจะมีความสุขคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนามีความเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตทุกวันเทิน สาธุแบบสั้นพอไหมไม่พออิมินาปุญญกเมนะอุปชายาคุนุตลาจาริยุปกาลาจมาตาปิตาจยตากาปิยามะมังสุริโยจันทิมาราชาคุณาวันตานาลาปิจาพมะมาราจาอินทายตโลกปลาจเทวตายโมมิตามนุสสจามาชตาเวเลกาปิจาสเพสตาสุขิโหตุปุญญาดปกตานิเมสุขจิวิตาจิตุขิปกเปทวมตาอิมินาปุญญกเมนะอิมินาอุทิสนะจักขิปหังสุรเพเจวัตตุปาทนาเชตรังกิสตนิหินาธรรมายวันภานะโตมาสตุสัพพทายวยถาโตพระเวพระเวอุชิตาสติปัญญาสเลโควิริยามีนามาลาลพัตุโนกาสกตุจวิริยสุเนตปะลุนาทุตโมนาทุรตโมนาทุเตกพุตโตจะสังกุณตุตโลมะตตุตโนมาโลกาสวัตตุมา พอ จบพอดี กูกวดน้ำแบบยาวให้แบบว่า non-stop เลยกูบอกให้ รัว กูอุทิศบุญกุศลให้กับทุกคนที่นั่งด่ากูอยู่เป็นประจำที่ค่อนแขวกกูอยู่เป็นประจำนะกูขออุทิศบุญกุศลนี้ให้ กูกูกวดน้ำแบบชุดใหญ่อลังการมาก กูกวดอิมินาเลยใหญ่โตมโหฬารถึงแน่นอนทะลวงยนรกกันนะกูบอกให้มึงอยู่ขุมไหนก็ถึง เป็นไงล่ะ คนสวดอิมินา กวดน้ำบทยาวได้ถ้าฟังทันมึงจะเห็นว่ากูสวดถูกต้อง ไม่ผิดแต่กูสวดเร็วเสียเวลา กูท่องบทสวดอิมินามาได้แต่ไหนแต่ไรแล้วตั้งแต่สมัยกูไปหมอดูนู่น
คนตัดคลิปเลยอ่ะ ไม่ทัน
อิมินาสกาเลนะใช่ไหม
ไม่ใช่อิมินาปุญญกรรมเมนะ
อ๋อ
อิมินาสกาเลนะมันบูชาพระเจ้าแล้ว
อะไรนี่นะ อะไรนี้นะ
ได้รับไปละป่านนี้ตัวเย็นหมดแล้วกูว่าแข็งโป๊กกระโดกกระเดกแล้วตอนเนี้ยแข็งทื่อแล้วไงช็อกไงตอนนี้เย็นเกินไปไงช็อกไปหมดแล้วกูว่า
ลงประทะเข้าหน้าผู้
รับน้ำช่ำๆ
ได้รับบุญกุศลจากกูเรียบร้อยแล้วไงครบ
กวดน้ำให้
แรก
ถ้วนสมบูรณ์บริบูรณ์
ชื่นใจ
มึงจะมาบอกกูโกรธไม่ได้นะกูอุตส่าห์ อุทิศบุญให้ขนาดนี้กรวดน้ำให้ขนาดนี้จะบอกกูโกรธไม่ได้ถ้ากูโกรธกูไม่ทำให้นะ นี่กูมีความเมตตาสงสารมากนะนี่กูเลยทำให้ มึงรู้ไหมกูไม่กรวดน้ำนะชีวิตกูไม่กรวดน้ำนะตั้งแต่กูเลิกหมอดูมากูไม่เคยกรวดน้ำอีกเลย ไม่เคยกรวดเลยนี่ครั้งแรกเลยนะ กูที่ได้กูยอมกรวดให้นะเนี่ยมึงคิดดูแล้วกันว่ามึงมีสิทธิพิเศษกันขนาดไหนคิดเอา
มันเป็นปั๊มแก๊สกันเลยไม่ค่อยมีคน
อ๋อแล้วฝรั่ง
รถไม่นิ่ง ลงไหม
อาจารย์เอาอะไรไหมครับเซเว่น
นี่อยากได้ต้นไม้ใหญ่ๆอย่างเงี้ย
เอาเหรอเอาไปดีกว่า
เอาไปลงที่สวนที่บ้านนะใช่ไม้ล้อมเนี่ย
ไม้ล้อมเนี่ย
เดี๋ยวต้องไปหาดูต้นที่มันแบบแบบใบแบบแน่นๆอย่างเงี้ยมันจะได้ให้ร่มให้เงา
เนี่ยเขาใช้เหล็กล้อมเหมือนกันนะ
ใช่แต่เหล็กมันแพง ต้องใช้ไม้แต่ไม้มันก็ต้องเปลี่ยนบ่อย
มันล้มอ่ะ
ใช่มันเป็นไม้ล้อมไงรากมันไม่มันไม่มีรากแก้วไงถ้าลมแรงๆมันจะโค่น น้ำพริกเหรอน่าจะอีกประมาณสองสามวันมั้งไม่แน่ใจ เฮ้ยประชุมกี่โมงนะลืม ประชุมกี่โมงนะเขาแจ้งในกลุ่มแอดมินหรือยัง
แจ้งแล้วค่ะหกโมงมั้งคะ
ไม่ใช่หกโมงนะ
ห้าโมงกว่า
สี่โมงค่ะ
สี่โมง